อย่างตัวเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการขายของออนไลน์มามากพอสมควรเนาะ ต่อให้เราเราคิดอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้เรียนกับรู้กับครูบาอาจารย์ท่านไหน เราก็จะสามารถทำให้เราขายดีขายปังประสบความสำเร็จได้ ขอแค่อย่าขาดการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ ตัวเราตัวเราเองเรารู้สึกว่าเราชอบนะที่ผ่านมาที่เราเคยสวดอะเนาะ ทีนี้เราต้องมีคนสำเร็จในการนำทาง อันสุดท้ายคืออธิษฐานจิตเกี่ยวกับการเรียนรู้ ขอให้เจอครูบาอาจารย์ ที่สามารถจะทำให้หนูอะ มีรายได้ มากกว่าเก้าสิบสองล้านบาท คือหนูจะขายสบู่ล้างหน้าขายสกินแคร์ให้ประสบความสำเร็จ หนูก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ ขอเจอครูบาอาจารย์ที่ทำให้หนูอ่ะมีรายได้ตั้งแต่ เดือนละหนึ่งล้านบาท อย่างเงี้ยนี่ก็มีให้เรียนอ่ะนะ หรือเท่าไหร่ที่คุณต้องการอ่ะ หรือมากกว่าร้อยล้านมีเก็บเงินเก็บมากกว่าร้อยล้าน ขอส่งครูบาอาจารย์มาให้หนูหน่อย หรือคนสำเร็จ ที่ทำจะทำให้หนูเนี่ย ได้เรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกัน ตอนนั้นน่ะ พี่เคยอธิษฐานเจอคนหาเงินได้พันล้าน อยู่ดีก็จิต อยู่จิตมันไปอย่างนั้นน่ะ เราก็ได้เจอแบรนด์รัชชาอะตอนนั้น ทั้งทั้งที่เราก็เลิกทำกับครูซันไลท์แล้วนะ ตอนนั้นน่ะ นี่แหละ จิตของเราอ่ะ มันยังมีบุญต่อกันอยู่อ่ะ ทีนี้เราจะหักล้าง สมมติว่าเราไม่อยากเรียนกับครูซันไลท์ แล้วก็ขออโหสิกรรม แล้วขอแบบไม่เรียนไม่รู้กับครูบาอาจารย์แล้วไม่ต้องเจอกันอีกเลย ก็ขออโหสิกรรม แต่ถ้าสมมติเราอยากเรียนใช่ไหม เราก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำ เพราะครูคือคนสำเร็จ เราจะเราจะไม่มองเลยว่าที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนไม่ดีจริงหรือไม่จริง ไม่ไปสนใจข่าวแล้วนะ สนใจว่าเราเรียนทำแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยน แต่หากเราเรียนแล้วเราเรากลัว คนเรามันก็กลัวกันทั้งนั้นแหละ แต่ถ้ากลัวก็ไม่ได้ตังค์ไง ก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำ เดี๋ยวส่งคอร์สให้เรียนอย่างนี้ค่ะ เราก็มีคอร์ส กับครูบาอาจารย์ชื่อว่าคลิปมหากาพย์ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นคอร์สออนไลน์ ยี่สิบ วันให้เราเรียนแก้ปรับความคิดแล้วก็ลงมือทำได้เลย แต่ เราเราอนาคตพี่ก็ตั้งจิตอยู่ถ้าพี่สำเร็จพี่จะพิมพ์สมุดธรรมะแจกทุกคนฟรีๆ แล้วก็มาทำคลิปทำคอนเทนต์สวดมนต์แบบนี้ด้วยอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ เอาเฉพาะคนที่อยากทำนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ หนูจะใช้บารมีของหลวงพ่อเพื่อมาสร้างตัวตนให้หนูประสบความสำเร็จไว เพราะตัวหนูเองเป็นมะเร็งไทรอยด์แต่คุณหมอว่าหายได้แล้วก็เชื่อว่ามันจะหายแล้ว แล้วก็หายได้แน่นอน สุขภาพตอนนี้หนูต้องการลดน้ำหนักนะ แล้วเราก็มีตัวช่วยแล้วว่าเราจะกินเจลลี่ไฟเบอร์นี่แหละเพราะเราเคยกินมาแล้ว แต่เราขอเรียนรู้ครูบาอาจารย์ฟรีๆก่อน ถ้าวันหนึ่งเรา